สวัสดีครับนะครับผมรุจิพาสมนตรีนะครับวันนี้ก็มาลุยสวนอยู่อำเภอนายอามนะครับวัดย่านซื่อนะครับสวนทุเรียนสวนนี้นะครับมีมีเนื้อที่กว่าเก้าไร่แล้วก็สองงานนะครับปลูกทุเรียนนะครับลงทุเรียนไปเกือบสองร้อยต้นนะครับก็เจ้าของสวนนี้คือเจรีนะครับเขาใช้ จี สปีด แล้วก็ จี ซอย ของบริษัท จี ที พี อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจรีดีกว่าว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้สินค้าของบริษัท จี ที พี นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวเลยครับ
ชื่อปฏิตาค่ะ
ครับชื่อเจรีนะครับหรือว่าคุณพี่ปฏิตานะครับทำไมถึงตัดสินใจมาใช้ จี สปีด ใครแนะนำครับใครแนะนำให้ใช้เจ๊สาวเจ๊สาวคือคนนี้นะครับเจ๊สาวคือคนนี้นะครับ
เจ๊สาวค่ะ
จ้า
หลังจากที่ใช้ไปแล้วนะฮะก่อนใช้แล้วก็หลังใช้เนี่ยอ่าเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าใบดี
ครับ
ค่ะ ต้นแข็งแรงขึ้น งาม <laughs>
ครับงาม นะครับก่อนที่จะใช้ของ จี สปีด อยู่ใช่ไหมฮะก็ใบค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์นะครับสารอาหารก็ไม่ค่อยจะมีนะครับใบเหลืองใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากที่ใช้ จี สปีด ไปแล้วสองครั้งพ่นไปสองครั้งนะครับสังเกตดูนะครับใบทุเรียนของเจลีนะครับก็จะสมบูรณ์นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ใบเขียวมันนะครับเนื่องจากว่าใช้พ่น จี สปีด ของเรานะครับไปสองครั้งเองนะฮะ
ใช้จีซอยด้วย
แล้ว อ่า จีซอยด้วยนะฮะ
ตอนนี้นะเริ่มเริ่มให้เจรีมาใช้ตัวนี้แล้วค่ะเนี่ย ตัวนี้คือเป็นตัวผงนะคะ ตัวนี้จะใช้ดีมากเลยค่ะ ตอนแรกก็แนะนำให้เขาใช้จีสปีดกับจีซอย แต่ตอนนี้เรามีตัวพิเศษเรามาอีกหนึ่งตัว เจรีเขาเริ่มใช้แล้วค่ะ ใช้ไปหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่ไอตัวจีซอยจีสปีดใช้ไปสองสองครั้งแล้วเนาะเนี่ยเรามาดูต้นทุเรียนเขาได้เลยนะคะ ว่าทุเรียนเขาดีจริง ๆ ใช้แล้วใช้แล้วดีเนาะ
นะครับ ครับ ครับทุเรียนตอนนี้ก็สี่ปีแล้วครับปีหน้าก็ก็น่าจะได้ผลผลิตแล้วนะครับอยากจะ ฝากถึงชาวสวนนะครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบ ใบทุเรียนไม่โตต้นทุเรียนไม่โตนะครับเชื้อราเป็นเชื้อราในดินนะครับก็สามารถติดตามในเพจของ จี ที พี ได้หรือว่า สามารถติดต่อทางกับผู้นำแต่ละจังหวัดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ